นี่พร้อมเขาหันหลาบอาคารหลังนี้คาดว่าน่าจะเป็นห้องเย็นที่เฮากำลังตามหาเดี๋ยวน้องอาคารเยน็นสายาลายเทคนิคนแสงสีงามตัดส่าวเนี่เบิ่งแหละสบายตา สวัสดีตอนสเสรารท่านผู้ชมพบกับเทรรี่ลาวทัวื้อนี้เ้าจะพาไปเบิงเขตทงเฮียนมัธยมบ้านพลไสเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเ้าไปสอบท้ามมาแล้วเนาะเพื่นว่าอยู่วแถวๆยูนิเทลจะแถวปั่มน้ำมันแหละแถวนันแหละเนาะตอนนี้เฮาอยู่แถวบ้า,บานนาไซน้องบอนเนาะน้องบอนก่อนต่อไปเลยเป็นนาไซ ตัวบ้านน้องบอลนาใสพนใสมันติดติดกันนะะเอดซี่ขอมานะเนาะเพิ่นคิดทอดว่าสันคิดทอดรองเรียนเก่าแต่บ่าเข้าผัดบปุเป็นคนเลี้ยงจันบน่นะีนเนาะก็เลยโพหูก็คือเมื่อก่อนหันมันมีโรงเรียนเนาะแต่ว่าหลายปีผ่านไปมันก็ามีการเปลี่ยนแปลงอะนะนะจากโหงเรียนมัธยมเพิ่นก็เหตุเป็นโหงเรียนอืน่น จังได้กะยาเนาะห้ามมาติดตามไปนํากันเนาะพี่น่อยเชอรี่ผ้ายางเลาะเบิ่งแถวบ้านนาใสพ่นใสเนะเาะแถวนี่แหละทำบุษมหน่อยเรัาไปเบิ่งน้ากันเนาะพอดีมาใส่น้ํามันอยู่ปั๊มนี่เนาะจะมีปั๊มน้ามัน PTT ท,ที่อยู่นี่เอา่าวยเจาเต็มทงังโอ้โหนี่น,นี่นี่ก็ได้ นนะเดินทางไปก่อนเนาะคลิปนี้ถือว่าเอาใจเอฟซีเขานะที่รีคเควสกันเขามาอยากเบิ่งโรงเรียนมัธยมบ้านโพนไสปราสันนะส่นเนาะสิเปนเพิ่นไปอยู่อเมริกาเนาะหนาจะอยู่ได้หลายปีแหล่ะแหละแล้ว,ลวเฮามาเริ่มต้นคลิปเนาะมาเริ่มต้นอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีทีเนาะ ปอะมานพิธีทีซีเมนโพดไสอะไรเนาะโอ้มีหั่นกาแฟเอมิซอนอยู่ันเนะเห็นหั่นกาแฟเมิซอนบ่ด้เนาะอยากเข้าไปกินโรตีดลเลยเนี่ยนะบรรยากาศตอนเศร้าสยางผ้ายางเลาะแถวนี้เนาะ atm มีครบสุดเนาะหั่น ชิฟฟอยู่นี่มีอาคารสางใหม่ลังหนึ่งหนาจะเป็นอยังจากอย่างยังโบหูเนาะเขาเจาะบรดดแต่มียังใส่บรดดติดสุดอันนั้นยังใส่เลยโอ้งามแทนนี่เจาพอํำมั่นดีดิ่แรปเตอร์ ยิ่ล่ารถรู้เนี่ยกันไลยถ้าว่าไปทั้งนี้เนาะเป็นบ้านนาไซ้ปสิญางไปทั้งนาไซอยู่หน่อยหนึ่งเพราะว่ามีหั่นอาหารเวียดหลายเนาะอยากกินข้าวปุ่นเวียดข้าวเจ้าไปทั้งนี้ได้อันนะั้นนะองค์เทียนนะนะหนายอยู่ในเที่ยวอุษัน ร้ายคนกับฮูจักเนาะพอส่วนร้ายคนอยู่ม้านแถวนี่นะน้องบอลน,นาไซพนไซเนะ่ะเอซเขาเนาะหนจะไปได้ร้ายปีแล้วละสมัยอันนี้หอมทางเขาเพื่อนที่สิบอ่ะอาคารหลงังหน้นคือบุเคยเห็นเนาะตึกลังใดบ้ะหอมทางเขาเพื่อน โอ้เฮ oh, e ียนกระเจ้าเขียนแบบมัายังเดล่าคาลเตอร์ไมเซนเดล่าคาลเตอร์เพื่อนวัฒนธรรมครอมหัวไวเนาะอยู่นี่มีตึกใหญ่กําลังก่อสร้างเลือเก็บมีเพื่อนลังเก่าไม่สอนอ่านไม่สอนเหมือละอ่านได้ไหมสอนเดล่าคาลเตอร์ กันหลังนี้เนาะหนาจะเก่าแก่เพราะว่าประตูทว่าประตูแบบนี้เด้อเบิงบ้งเบิ้งกำกันเด้อท่านผู้ชมทว่าประตูแบบนี้เนะเาะต้องเยี่ยมมานะเี่นๆเขาเทสเล่นลน,น,น,นะนะเพื่อเป็นทรงแบบสมัยแต่ก่อนอะนะตั้งแต่สมัยฝรั่งเนาะโอ้แม้พราเอิร์นมาสมัยฝรั่ง ที่โรงงอ่าบริษัทยูนิเทลกับยูนี่เพราะว่าตอนไหนยูนิเทลตรงแม่นลังนีที่ว่าตอนนี้เหตุเป็นห้องเยียนวีซ่าสีบอาคารหนาจะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนแต่ว่าก็จะเ,เขียนบัตรหน้าใสได้เลยบริเวณพนไสรไหนจะเป็นลังนีตามเฮาขาดคะแนนขาดเดาวคลิปก่อนน,นั่นนี้ก็เฮา ไปเลาะแถวประตูไส้เนาะหลัก็หา่มาแถวอันนี้หวานพนไส่ได้ล็อกหนึ่งเนะาะยังไปล็อกหนึ่งกะกินเวลาหลายเติบแล้วเพราะว่ายางเนาะโบแมนแขี่รถมันก็ค่อยไปสิแหละเพิ่งไปแล้วก็ล่มกันไปเนาะล่มผู้เดียวเวนล่มกันไปอันนี้เป็นวิทยาลัยเทคนิควิซาสีมิตรภาพเวียงจันทร์ฮานอย มิเดินบ้านพรอมนาเห็นก็เจ้าใต้บ้านคิดว่าเป็นลังนี่เนาะเป็นโรงเรียนเพราะว่าบอลอื่นผมมีแล้วโรงเรียนอะพา,ายางมาหอดทางพ่อนดหอดหันไข้โมยก็คือแถวนี้หันคนเวียดก็เจ้ามาอยู่หลายเนาะเวียดเวียดเกี้ยวยังกันแหละเนาะเวียดแถนก็มีและอาหารที่ก็เจ้าเหตุหัน จะเป็นอาหารเวียดเนาะเห็ดไคพวกภาพเบิรงทั้งนี้ก่อนเป็นทางกับเพื่อนเ่าจังได่งในนี้เนาะอันนี้พ่นไส้พอมสิบแปดลุกสายไฟน,นี่ศูนย์ยูนิเทลเนาะอันนี้ตู้เอทีเอ็มของธนาคารลาวเวียดศูนย์ใหญ่ยูนิเทล โมูยอปนใสเสร็จแสบเดยวมาสืบโมูยอกันเนาะบรรยากาศตอนเสาร์เนาะอากาศคนเย็นดีเนาะสวยมากและห้อนเนอะัะเขตบานปนใสเด้อขึ้นกับเมืองไสเสษทาแะไร ยี่เนี่ยก็จะมีหั่นลาบเนะาะหั่นลาบคนใส่หั่นนี่แสบแบเอฟซีแถว่า,าเคยนะ <c oughs> เคยมากินเนาะเจ้าหูหั่นนี่แซ่บเด้อน,นี่เขาหอมนี่เลยนี่หอมชุดเจ็ดเนาะเขาหอมชุดเจ็ดยูนิเทล อันนี้ต้อนอยังเนาะต้นปาล์มบ่งามนะเห็นแต่ก็จะาปลูกอยู่เขตแห่งแหล่งทะเลทรายเนาะต้นเนีะแต่ว่างามเลยขายละบ่ามูยอเนาะหานเนี่ยแตว่าไปทังนี้กับไปตลาดเศร้าเนาะไปซื้อไปเนะี่ยใกล้ๆเนาะไปตลาดเศร้า อีกประมาณ1กิโลเมตรสัรับรใกล้ๆเนาะโบไก่เป็นไหตลาดเสาโอ้นี่หนันียังนี่เป็นหันเฟอร์เ็เปียกว่าจะได้เฟอร์องดิ่งหันเฟอร์หันเฟอร์อยังข้ามทางมาก่อนรถมาแล้ว เนาะถ้าว่าซื้อไปนี่ก็คือหันเวียดเนาะปึงอั่นอ่ะบ้านเมืองก่อนเนาะก่อนไป,ปิึงหงเรียนเนาะกลับไปทางงหงเรียนก่อนอาหารใส่งอนเลย งูยอ่ออยู่นี่นะเขาอยางกลับมาทางโรง,งเูเย็นก่อนนะไปสภาพเ,งงงเปโรงูเย็นแบบว่ายางไปเรื่อยถื้อเงินมาอยู่ปะคนถือเงินผัดโบมาทำนะมูย่อไปซื้อมูยอ่อผัดเงินโบพ่อสำนักธน, <c oughs> นาคารผัดโบมานำโอ้ย เลยบริกรกินจ่อยนี่หอมเขาหันหลาบหาันพลใส่หอมสิบเจ็ดหลาบแซบ่บสังเกตน,นาประตูเพื่อนก็เจ้าเนาะ,ะเจ้าติดหน้าป้ายแบบโมโหข้อไม้เนาะหน้าจะเกี่ยวกับการวอวยพรอเบาาย่างต่างๆเนาะว่าให้สกดดีนะภาษาเวียดภาษาจีน เห็นข้าเจ้าเต้บานเมื่อกี้นี่ข้าเจ้าเห็นเป็นเดินบานพร้อมได้สิพายยางเข้าไปเบนข้าเจ้าเต้บานจังหน่อยโอ้สายด่วน เย็นกระจับเตยบานเห็น้องอาคารเียนใหญ่ๆอย่างเย็นนี่นะอุยเยนหลังใหญ่ขนาดเลยสีสันเนาะ โอ้เด็กหน่อยก็จะมาสอมบานนี่เดินบานหยาเทียมนะในหมเดินในหมสี่เลยเนอกกิจกรรมเด็กหน่อยก่อนก็จะพัฒนาต้องได้มีการฝึกฝนตัวเอง วันเสาร์วันอาทิตย์ได้มาฝึกกีฬาเนะพาสมัยกูมือนี่สไลด์หลินแด้โทรศัพท์สมัยมันสมัยนี่เป็นสมัยแบบว่าเทคโนโล,โลยีมันก่าวหน้าไวนนะแต่ละคนมีโทรศัพท์มือถือเบิดหน่อยๆกันถ้าว่าเฮาบ่หากิจกรรมให้กเจ้าเห็ด Kecap Celine, dan salah sapaan, kita nyalain teknik. คิดว่าเป็นลังนี้เนะาะท่านผู้ชมเพราะว่ามาถึงบอลแล้วก็คอมเมนต์บอกในเดอ้อปู่เคยเฮียนอยู่ที่นี่นะเพราะว่าเทอร์รี่เในพวกปู่ลีเนาะท้ามไปท้ามมากอะมีแต่แถวนี่เจอเป็นโรงเรียนบอลดืดเกือบบ่มีแล้วเพราะบางทีเข้ายางขางนันแล้วโบเห็นนี่เนาะเอาวิวี v e จังหันนี่ยังส้ำซวยบ่ หรือห่านนั่น้ายเกรืองประดับอันนี้นหน้าไส้หอมหนึ่งโอ้ติดกันเลยแต่แถวเนี้ก็เป็นหน้าไส้แล้วเนี่ยอู้หูสาวมาแต่ไส้สาวเวียด้ามบ่คงขี่มีห่านเฟอมวยอเจ้าบไปข่อยบ่มีเงินซื้อ มาเบิงงบ่งอยู่พี่ล่าเบิ่งเพื่อนว่านี่งามแท้งามเนาะนตึกสังใหม่นะบูฮวยสีสังเป็นยังมนาะบูเเ็นป่ายไปเลย <c oughs> ปั่นรถมันเทียวมาใส่แล้วก็จอดรถเมื่อกี้เนาะเตรียมตัวออกเดินทางไปต่างแควงอีกแล้วเนาะเมืองหอมนี่เนาะเพื่อนหนาจะอยากเบิ่งแต่ว่าเขาบุ่ดได้เขาไปรายละเอียดลึกๆหอดอันนั้นนะเนาะเบิ่งตามแค้นทางใหญ่เลยขนมอะไรอีกอขนมถอดเอาไรบ้เปียก ไปกินกระปุนเนาะกินกะัะปุนบอ่บอบลอกใกล้างหนานอันนี้เขาเปียกทางเขาเปียกบันกวนโอ้ยอยากกินแถวนี้เนาะเอาบ่อไปกินทางใกล้บันกวนวัดแมบบาใส่ทางขาวัดอยู่นี่หอมสาม ตอนนั้นนี่เทาว่าเพื่อนเศรษฐีคลองแฉ่ต้องมีโดมอันนี้กำ <c oughs> กคบกึ่ง <c oughs> ๆเนาะกันนาจะเศรษฐีดอกแต่ว่าเ๋ยวเซบรูปันไดแต่ว่าแต่ว่ามาตังต้งบ้านเพื่อนอยู่จุดนี้เห็นวัฒธรรมดาเนาะราคาดินสื่อได้ห่วยวาเลยความแพงเขตบ้านนาไซพนไซเนาะทำผสม บรรยากาศตอนเศร้าภาพเบ็งบรรยากาศเนาะไปสิไปกินข้าวปุ่นบัดนี้เนะาะภาพเบินห้งเยนแลวไปกินข้าวปุ่นหันเวียดไล่แถวนี้หนานาันหนาหารเวียดอยากกินอาหารเวียดก็ขึ้นมาแถวนี้เลยก็เคยมากินอยู่เนาะตอนสวยแต่ว่าตอนเศร้าในบุฟเ่เปิดปะแถวข้างหนานี่แหละ มีลายห่านนะตำเส้นทางนี่นะแมนบัดเลยห,าหายลยล่า,าหนห่านเหียดไลาย่บ้านนาไซบ้านวัฒนธรรมวสันต์อ๋อเนะาะบ้านนาไซเป็นดีส,สีเนาะท่านผู้ชมเี่ยกำลังเห็ดว่ะเมนเบยียดขึ้นกันเจอก็กำลังเห็ียดนะมาทางหีมาทางหี สงสัยโบเปิดเด้อเสาวปวดเสาวปวดก็จะโบเปิดละแมนเนบ,บนิดแหละแถวนี้นีนน่ยสไลด์ก็เบียดยู่อโอ้นี่เพือนลังคาโดมงามคือกันเนาะ <c oughs> งามงามงามงันนี้เฮี้ยงันนี้ บูฮูก็จะเปิดวะมาเบิด,ด้วยหันเสริมกลมงามหันกับปุดนเปิดแล้ววะหันมองด้วยขับปุ่นแล้วหรอวะได้แล้วไปขับไปเลยโอ้คาราโอเกะวิกเตอร์มินิบิ๊กซี นเพื่อนติดกันเนาะอ้ห่านหนึ่ก็ห่านนึก็แม่นเพื่อนเนาะข้าปุ่นปลาโอ้มีกระปุ่นปลาพร้อมเนาะปุ่นปลาปุ่นเบียดสมากินหานเนาะกินกระปุ่นกระปุ่นเบียดเนะาะกระปุ่นข้าวโมสั่งแล้วป่ะสั่งละสองถ้วยขาปุ่น

มีคือนพิเศษหมุกัิลเออมีพิเศษแบบไงญ่พิเศษมีศมิลป์ยังไรไหมทนะา,ารเบียดก็ขึ้นแถวนี้เข้าไปจนสุดหอมแนี่ยทางาเสนนะยงมันจะมีหาดทรายทะเลแบบสดๆเลยนะในตู้นะให้เราลองเบิกเนาะมาลองซีมกระปุนข้าโมกระปุนเบียด ห่านก็เป็นแบบนี้แล้วเนาะนั่งใส่พัดลมเลยพอดีเยน็นเผากินกับเขาใส่เผัเกันไปไหนมีเักข้าวทองเขามาเหรอเผาข้าวทองขาวเจ้ากินได้เราบคุก,กินมนะั้ยสลัดหอมถัมนะม่วงอกเนาะมาเลยเด้ดเนี่ยตัวใหญ่เด็ดเนี่ยจะหน่อยปรุงลงไทยบ้างได้ด้วย,ยข้าวเจา้าขาวเจ้าจะกินกับอันนี้นะนี่จะได้เท่า อีกดองอันน <Murray> <se> <th> ี้ถวยใหญ่บ่โอ้ถวยใหญ่แท้อันนั้นถวยหน่อยอ่ะโอ้ถวยใหญ่ถวยใหญ่หาซิปถวยหน่อยซิซิปเต็มอิ่มใส่นี่อยากใส่บ้างไหมอยากใส่ก็ใส่ใส่พริกธรรมดาแล้วนะพริกน้ำตาลบดได้ปรุงร้ายยังแบบ อันนด้เกลือนะ่ัส่ปากเค็ดใส่มนาวขอใส่ไม่้ใส่ปาเค็ดอันนี้เนาะแล้วก็ใส่มางนาวเฮ้ยอยากใส่ก็ใส่ไงมันสีเพ็ดแห้งหนิมด้เด้เอฟซไปจับบหนิมอ่าาาินาาาาานาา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 ่าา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 ราอนานาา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 าปาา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  หิมบ่ออกอากาศก่อนหิมพู่ออกได้เลยถ้าปรุงอย่างไรบ้างบัวบัวปรุงอย่างไรใส่แด่พวกเพ็ดอันนี้ก็บรรนาวใส่มรรนาวแล้วก็จบละมันแสบเลยนะมันบอบจะปรุงเลยๆได้ก็เจาะเพ็ดนำซุปมันแสบเลยเลยใครปวเสือมาลองเลยสามบูรณ์เนาะเขตบานนาไส้พ้นไสเนี่ยมีลายน้องหันอาหารเวียดอ่ะขออนุญาตกินก่อนได้ป่ะเนี่ยกิน พักทุกอย่างเนาะยกเว้นพักข้าวทองสวยไงไงขนาดเลยบดในปุงยย่างลายตังที่เราใส่ขาหมูคุนขาหมูใส่หมกเทศกับข้าวขอมออรนี่กะพี้ก็มีกระพ่้ก็มีกระพีุ่ยกับพี้เาเก็บคุยกรบพี้ทุที๋ยวหกเทศดองเทศใส่ปลา จะคอมอมแบบแตกต่างจาก,กระปุนพวกเรลาเขานะ่ะจะหอมแบบไม่เหกระลักนะอ๋อชัดๆน่าสาดนะ ซาข้าวหอมหอมเนาะคืนอนเข้าไปเวียดนามบอ,อกเลยว่ากินอาหารยู่ล่ากันแล้วแต่เนาะอาหารเวียดนะน้ำซาข้าวจะมีเอกลักษนณะ์เนาะหอมหอมขาอาหารยู่ล่าปกติตอนนี้ก็ระดับสนะี่สิบพันเนาะขึ้นเมือแขหอดระดับแสนแสนตายแล้วแต่อาหารเนานะาหารรู้นะก็บ,บอกเทิงเนาะกระแพงไปตาม ระเบียบการสัตว์ซ,ซะเต็มอิ่มเนาะกินว่ายันโมอิ่มเอาสวยไงเขากินโมบิดเขาหายร้ายขนาดเลยถ้าไปกินข้าวปุ่นปลากับฮานนี่บางทีข้าวปุ่นโมนะข,นข้าวปุ่นคาโมโอ้มีเบอร์โทรครับเนะาะใครอยากโทรมาสอบถาม โทรได้อืมก็ปุ่นปลามื่อนามาลองขปุ่นปลาไปห้าบกับปนี่กลับมาทางเกา่าสอนเนาะแสงซีงามตอนเสรารนี่เบิ่งแหละสบายตาอากาศกับมอหอนโอเคเนาะ เอาคลิปนี้กับบอวา่าภามาถึกบอลบอลแต่กะตั้งใจมากถ่ายให้เบิรงเนะาะทนผสมถ้าว่าได้เบิรงแล้วกะคอมเมนต์เข้ามาในเดอ้อถ้าว่ายัางถ่ายให้เบิรงบูถึกบอลกับอกมาเนาะไปถ่ายให้เบิรงไหมยังมีหลายๆบบานอยู่ในเวียงจันทร์อยากไปรีวิวเนะาะลร้คนกัด่าจะเห็นอ่นเวลารี่ไปกินอาหาร แต่ละบอลแต่ละอาหารนะกะมักไทยให้เบิ่งอยู่เนาะเรื่องละของราคาแต่ก็มีเอฟซีบางทานก็บอกว่าเฮ็ดอันนะ่บรีวิวไล่ไดร์ครับค่าอาหารการกินให้เบิ่งนแน่ว่าถ้าอยู่ไดนบ่กับไล่ได้ซัมเนียนะ ก็คือเห็นเนะาะค่ะอาหารอยู่ลาวองปัจจุบ,บันนี่แต่ว่าไปกินตามห้านกัอาหารเป็นจานกัถือสุดกับสามสิบหาพันเะยเนาะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะอีกตามอิงตามแต่ละา้านา่มาสันส่นซะขึ้นไปจนหอดแซนแซนปลายกับมีเนาะบันนี้ลายหับลายหับของ ตามที่เจ้าประกาศาจ้างงานเนาะประกาศหาคนฮหดเบียกนะเงินเดือนต่ำสุดก็คือสองล้านห้าแต่ว่าขึ้นกับแต่ละคนเนาะว่าสิประคองตัวเองให้อยู่รอดในแต่ละเดือนในจงใังไดเนาะถ้าว่าเจ้ามีเงินเดือนสองล้านห้าเจ้าก็กินกินอาหารแบบประหยัดเนาะตามตามที่เจ้ามีอะไรเนาะ แต่ว่าพี่มีรายได้ร้านเนาะระดับระดับอ่สิบล้านเศร้าล้านกะแล้วแต่เนาะกะขึ้นกับสถานะทางการเงินของแต่ละคนเนาะมูคือกันเอากลับมาจุดเก่าเอาคลิปนี้กะบชิคกจบไปเพียงเท่านี้ได้ท่านผู้ชมขอบใจทุกท่านที่ติดตามมาชมมาโดยตลอดเนาะไปพบกันใหม่คลิปวีดูหนาขอขอบใจ